อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคน สำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่1กันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงแสวงหาเราด้วยสุดกำลังความคิดของเจ้า ลูกเอ๋ย เราปรารถนาให้เจ้าค้นพบเราเสมอ และเราได้จัดเตรียมเหตุการณ์ต่างๆไว้สำหรับเจ้าเป็นอย่างดี เพื่อให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเรา เมื่อใดที่เจ้าได้รับการอวยพร และสิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดี เจ้าก็รู้สึกว่าเรากำลังทรงยิ้มให้แก่เจ้า แต่เมื่อใดที่เจ้าต้องเผชิญกับความยากลำบาก จงวางใจในเราเถิด ว่าเรายังคงเป็นแสงสว่างที่ส่องเหนือเจ้าเสมอ ลูกเอ๋ย เจ้าไม่อาจรู้ได้ว่าเหตุใดความทุกข์ยากต่างๆจึงเกิดขึ้นกับเจ้า เพราะเราได้ซ่อนเหตุผลของมันเอาไว้ แต่จงวางใจในคำสัญญาของเราที่จะสถิตอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ จงแสวงหาเราไม่ว่าจะในยามทุกข์หรือยามสุขแล้ว เจ้าจะพบว่าเราคอยอยู่ใกล้เจ้าและดูแลเจ้าเสมอ ให้เรามาฟังในข้อพระคำเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ข้อ24แต่ที่นั่นนะท่านทั้งหลายจะแสวงหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ถ้าพวกท่านค้นหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ พวกท่านจะพบพระองค์ ฮีบรูบทที่10ข้อ23ขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ สดุดีบทที่145ข้อ20พระเจ้าทรงสงวนทุกคนที่รักพระองค์ไว้ แต่บรรดาคนอธรรม พระองค์จะทรงทำลาย อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ทรงตรัสว่า พระองค์ได้อยู่ใกล้เราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน และทำสิ่งใด พระองค์จะคอย ดูแล การกระทำของเรา ไม่ว่าจะการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือปัญหาใดๆต่างๆที่เกิดขึ้น พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครอง ลูกๆทุกคน พระองค์ทรงรักผู้ที่เป็นลูกของพระองค์ และพระองค์ไม่ทรงรักผู้ที่ เห็นต่างกับพระองค์ ไม่มีผู้ใด เคยเห็นพระเจ้า ถ้าเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกัน พระเจ้าก็จะทรงสถิตอยู่ในเราทั้งหลาย และความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเรา อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรง บอกเราในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างว่าพระองค์นั้นทรงรักเราห่วงใยเรา ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไร พระองค์จะ คอยดูแลเรา ขอให้ พวกเรานั้นรักซึ่งกันและกัน พระองค์เจ้าข้าลูกทุกคนจะรักกันและกัน ไม่อิจฉาริษยากัน ไม่คิดร้ายทำลายกัน อภัยความผิดบาปให้แก่กันและกัน ช่วยกันทำภารกิจต่างๆที่พระองค์ได้ทรงบัญชาให้สำเร็จ ขอให้พระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคน ให้ลูกทุกคนได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในครอบครัวที่จะไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ และประสบความสำเร็จในชีวิตที่ เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่จะไม่มีปัญหาและการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่พระองค์จะทรงส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครอง พวกลูกๆทุกคนเมื่อเดินทางไปไหนมาไหน ขอให้ทูตสวรรค์ได้คุ้มครอง ให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย จากอุบัติเหตุเอ็กเดนและเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งใดที่ลูกและทุกคนต้องการขอพระองค์ทรงประทานให้ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ